การกลับมาอีกครั้งของทอล์กโชว์เรื่องการเงินกับหนึ่งเดียวคนนี้ โค้ชหนุ่ม จักรพงษ์ เมษพันธุ์ ธนาคารออมสิน present Money Coach on Stage ร่วมกับรายการเงินทองของจริงตอน ชีวิตต้องสู้เพราะกู้ไว้เยอะ ทอล์กโชว์เรื่องการเงินที่จะช่วยคุณแก้หนี้แก้จน พร้อมหาหนทางรวยไปด้วยกัน เสาร์ที่ สิบแปด โคราชซีนิเพล็กซ์เสาร์ที่ ยี่สิบห้า พารากอนซีนิเพล็กซ์เปิดขายบัตรแล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทาง
พี่ว่าคนเรา จะคิดถึงเรื่องอะไรอะคิดได้หมด
อืม
เนาะอยากได้อยากมีอยากเป็นได้หมด
อืม
ความคิดมันเป็นสิ่งที่มันหยุดไม่ได้มันวิ่งอยู่ในหัว
อืม
แต่หัวใจสำคัญที่สุดคือการตัดสินใจ
อ่าฮะ
การเลือกของเราเนี่ยแหละคือตัวที่จะเป็นตัวพาชีวิตเราไปสู่จุดต่างๆยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดบอกว่าเราอยากจะมีรถสักคันหนึ่ง
ครับ
คิดว่าอยากจะมีรถสักคันหนึ่งแต่พอ เอ่อเรียกว่าใส่เหตุผลร้อยแปดนะว่าทำไมต้องมีรถคันนี้ เสร็จแล้วพอเรานั่งดูตัวเลขการเงินพอจะต้องออกรถสักคันหนึ่งเราจะต้องผ่อนเท่าไหร่ มีค่าน้ำมันไหมหรือว่าใช้ไฟฟ้ามีค่าจอดรถค่าทางด่วนไหม เบ็ดเสร็จพอมาดูปุ๊บ เราประเมินแล้วเราเข้าใจตัวเองได้ว่า ยัง
อืมอืม
แล้วเราตัดสินใจเลือกที่จะยังในตอนนี้ นั่นแหละ มันคือสิ่งที่มันควรจะถูกเรียกว่าถูกสอน ถูกแนะนำถูกปลูกฝังว่าคนเราเนี่ยจะคิด อะไรร้อยแปดแวบเข้ามาในชีวิตได้แต่ถึงจังหวะที่ต้องตัดสินใจทำจริงๆอ่ะขอให้เราตัดสินใจโดยคิดถึง
อืมอืม อืม
consequence หรือผลที่จะตามมา ว่า
อ่าฮะ
เราสามารถเรียกว่ารับมันไหวไหม
อืมอืม
อ่าเพราะถ้าเมื่อไหร่คนที่เราคนเราขาดความยั้งคิดในการตัดสินใจโดยที่ไม่มอง consequence แล้วอันนั้นคือระบบความคิดเราพัง ยกตัวอย่างเช่น
อืม
หนี้บัตรเครดิตท่วมจะตายอยู่แล้วก็ยังกดยังรูดอยู่อันนี้คือมันระบบมันพังแล้ว
อืม
ถูกไหมแต่ถ้ายังเป็นคนทั่วไปที่เรียกว่าระบบความคิดยังไม่พัง
อืม
พอซื้ออะไรไปรูด ศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนไปอันหนึ่งซึ่งไม่ได้ผิดอะไรคนเราอยากจะใช้ของก็ไม่มีปัญหาแต่พอจะรูดอันที่สองเนี่ย
ครับ
ระบบการตัดสินใจเราเป็นยังไง
อืม
เราหลอกตัวเองไหมบอกว่าถ้ากัดฟันหน่อยมันก็น่าจะโอแหละแต่ กูว่าเอาอันนี้ให้เหลือสักใกล้ๆหมดแล้วค่อยเอาอันนี้ดีกว่าเห็นไหมพี่ว่ามันคือระบบความยั้งคิดอ่ะ
อืม
การตัดสินใจอ่ะคือระบบการตัดสินใจมันคือเรื่องใหญ่ที่จะต้องถูกฝึกถูกสอนกัน
เอ่อมันควรจะเป็นเริ่มต้นจากการตัดสินใจเรื่องการใช้จ่ายไหมครับคือพี่ครูผมมันเคยได้ยินมาผมจำไม่ได้จากไหนคือพี่หนุ่มเคยบอกว่าคนเราจะวัดความอยู่รอดเรื่องเงินคืออยู่ที่การจัดการค่าใช้จ่าย
ใช่ใช่
มันแปลว่าไอการตัดสินใจเมื่อกี้มันน่าจะเป็นการตัดสินใจเบื้องพื้นฐานจากการใช้จ่ายก่อน
ใช้จ่ายเอาง่ายๆเอาง่ายๆเราถ้าเราเป็นพนักงานกินเงินเดือนอ่ะ
อือฮึ ครับ
เราได้เงินเข้าบัญชีแค่เดือนละครั้งเดียวครั้งเดียว
อืม
แต่พอมันโอนเข้าบัญชีปุ๊บหนอมต้องตัดสินใจ อีกสามสิบวันแล้ววันหนึ่งมากกว่าหนึ่งครั้งนะเกี่ยวกับเรื่องเงินของหนอมว่า
ครับ อืม
กินไม่กินซื้อไม่ซื้อใช้ไม่ใช้
ใช่ใช่
และทุกอย่างมันก็จะเป็น consequence ต่อไปว่าแหมห้าวันแรกมึงจัดซะเต็มเหนียวเลยอ่ะเพราะฉะนั้นยี่สิบห้าที่วันที่เหลือ
อ่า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 
มึงก็ต้องพร้อมที่จะกินเบาลง
ครับ
ถูกไหมหรือวันห้าวันแรกมึงไปซื้อมาม่าที่โลตัสมาสองลังเลยไหม
อืมอืม
ถูกไหมเพื่อโค้งสุดท้ายมึงจะได้ประคองชีวิตเข้าเส้นชัยได้ คือ
อืมอืม
ทุกอย่างพอเราตัดสินใจปุ๊บมันจะเป็น consequence ตามกันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น เวลาเราพูดถึงคำคำหนึ่งนะครับซึ่งมันอาจจะไกลไปจากคำว่าหนี้ ไกลออกมาจากคำว่าการใช้จ่าย เราจะพูดถึงการวางแผนการเงิน
อืม
การวางแผนชีวิต การวางแผนการเงินการวางแผนชีวิตแม่งคือการ ที่เรารับผิดชอบต่อชีวิตเราโดยการมองไปข้างหน้าเนาะ
อืม
ว่ามันกำลังมีอะไรรอเราอยู่ แล้วเราถอยกลับมาตัดสินใจวันนี้ เตรียมการในวันนี้
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นทุกเรื่องเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่ามนุษย์ที่ถูกฝึกมาอย่างดีว่า
อืม
เฮ้ยไอ้เรื่องนี้ระวังอ่ะถูกสอนถูกอะไรต่างๆแล้วก็
ครับ
เริ่มเป็นคนระแวดระวังกับชีวิตน่ะเขาก็จะ
อืม
ยังไงก็ตามมนุษย์เราแม่งต้องมีทะเลถลายบ้าใครแม่งกินข้าวแกงทุกมื้อถูกไหมเราก็อยากจะมีชาบูบ้างอยากจะมีสเต็กบ้างแต่
ใช่ใช่ใช่ ใช่
คนที่เขาเขาควบคุมตัวเองได้คำว่าควบคุมตัวเองได้แม่งไม่ใช่หมดจด ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ พี่ว่าหก หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แม่งก็หรูมากแล้ว
ครับ
กินแพงบ้างวันถัดมาแม่งกินข้าวแกงวันนี้กูลงอาหารของบริษัทแล้วกัน
อ่าอ่า
ถูกไหมเออแต่ว่ามันก็จะบริหารทุกอย่างให้มันกลมกล่อมได้ทุกครั้งที่มีการตัดสินใจมันจะเกิดมันจะเป็นตัวควบคุมการตัดสินใจใน
ครับ
step ต่อไป